พิธีปลุกเสกระดับชาติจากสี่หลวงพ่อดังได้แก่หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงและหลวงพ่ออีที่ทำให้ไทยชนะศึกอินโดจีนนั้นเป็นเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกไม่รู้ล้มเป็นที่กล่าวขานกันต่อมาอีกนาน พิธีปลุกเสกนี้ได้กระทำกันที่วัดบวรนิเวศวิหารโดยพิธีเริ่มตั้งแต่อาทิตย์เริ่มอัสดงจนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่เป็นพิธีที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าการปลุกเสกครั้งใดๆท่ามกลางเหล่าทหารหาญที่คอยป้องกันอยู่รอบนอกไม่ให้ผู้ใดรบกวนสมาธิของเกจิอาจารย์ทั้งสี่ภายในห้ามออกภายนอกห้ามเข้าเลยทีเดียวภายในตัววัดเมื่อพลบค่ำจึงมีแต่ความวิเวกวังเวงของบรรยากาศทั้งรอบนอกรอบในวัดตื่นตัวกลัวกันตลอดคืน เหตุการณ์ปกติไปเรื่อยจนย่างเข้ารุ่งอรุณของวันใหม่ คนที่อยู่ในพิธีต่างสะดุ้งกันสุดตัวแต่ก็พยายามระงับความตื่นเต้นความประหลาดใจกับอะไรที่เกิดขึ้นต่างเก็บซุ้มเสียงกันไว้อย่างมิดชิดแม้จะมีอาการขนลุกขนพองขึ้นมาตามแขนขาไปจรดต้นคอกันทั่วหน้าอย่างช่วยไม่ได้ระงับไม่อยู่ เพราะท่ามกลางความเงียบสงัดปราศจากแม้เสียงแมลงกลางคืนที่เงียบมาตลอดคืนแล้วจู่ๆเกิดมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนทำลายความวังเวงมาจากทุกสารทิศอีกทั้งไม่ใช่เสียงเดียวเพศเดียวเสียงเหล่านั้นดังก้องเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จากนั้นยังปรากฏร่างของวิญญาณที่มาทั้งในรูปผู้คนเงามากมายนับไม่ได้เป็นร้อยเป็นพันบ้างเดินบ้างวิ่งมีมาไม่ขาดสายในบริเวณวัดพร้อมทั้งเสียงกรีดร้องนั้นยังปรากฏหมอกควันพวยพุ่งออกมารอบๆพระอุโบสถชวนให้พยานสายตาในที่นั้นหนาวเย็นวูบวาบไปถึงตับไตไส้พุงแม้จะเป็นเหล่าทหารกล้าก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการปลุกเสกนี้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นให้เป็นที่โจทย์ขานกันมาหลายยุคหลายสมัย คงไม่มีครั้งใด จะแรงและทรงพลานุภาพเท่าจวบจนยุคปัจจุบัน การปลุกเสกใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง โดยพระทั้งสี่รูปจะนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิมไม่ขยับเขยื้อนเป็นการรวมพลังจิตให้มีอานุภาพที่แก่กล้าแล้วรวมเพ่งไปที่ผ้าประเจียดที่วางอยู่บนพานทองเพื่อให้ได้ผลเต็มร้อย หลังเสร็จพิธีหลวงพ่อทั้งสี่จึงมอบผ้าประเจียดให้กับพลตรีหลวงเกรียงศักดิ์พิชิตเพื่อนำไปใช้ปกป้องทหารในสงครามต่อไป ก่อนนำออกแจกจ่ายยังมีการทดลองความอยู่ยงคงกระพัน โดยการนำผ้าประเจียดไปลองยิงดูซึ่งถ้าไม่ได้ผลหลวงพ่อทั้งสี่องค์ท่านจะทำพิธีให้ใหม่ แต่ปรากฏว่างานแรกครั้งเดียวขลังทันใดใช้ได้ทันที เครื่องรางของขลังจากการปลุกเสกทำให้ทหารไทยชนะสงครามอินโดจีนถึงกับถูกตราหน้าว่าเป็นทหารผี